สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเอาคลิปนี้นะคะ สูตร 3 ตัวบนโต๊ดสูตรนี้สูตรที่ 3 นี้จะเอาไปเทียบชนกับสูตรที่ 1 และที่ 2 นะคะ FC สูตรนี้ก็ยังเป็นสูตรเก่าเช่นกัน แต่เอามาเพิ่มแต้มสักแต้ม 2 แต้มเท่านั้นเองนะคะ FC เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ คำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายการพนันทุกชนิดนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ FC ส่วนที่เอามาตั้งค่ะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะ หน้าคอหนึ่งนะคะ มาเรามาบวกพร้อมๆกันเลยนะคะ3บวก3เป็น 6 ค่ะบวก9นะคะ ก็เป็น 15 ค่ะ 5 เสร็จแล้วลดแต้มเพิ่มแต้มนะคะ แล้วก็เพิ่มตัวนี้อีก 2 แต้มนะคะเอาตัวนี้ค่ะ2บวก2เป็น 4 ค่ะ มาบวก9นะคะ ก็เป็น 3 นะคะ 7 2 แบบนี้ค่ะทีนี้พี่ช้างจะจับคู่ทั้งหมดนี้นะคะ เอาตัวนี้มาตั้งตรงนี้นะคะพี่ช้างก็จะจับทุกตัวนะคะสมมุติว่ามี 5 คล้ายกันเราก็ออกไป 1 ตัวนะคะท่านใดที่ชอบเลขเบิ้ลนะคะ ก็ไปลองไปจับเองก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราจับทั้งหมดอ่ะมันแคบนะเดี๋ยวพี่ช้างจับคู่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปเทียบชนกับสูตร 3 ตัวบนของเราที่ 8 ชุดนั้นนะคะ เอามาเทียบชนกันนะคะส่วนสูตรนี้จับคู่ทั้งหมดนะคะ ได้ประมาณ 34 คู่นะคะ FC แต่ถ้าเขามีประมาณ 6 ตัวนะคะ ก็อาจจะจับได้น้อยลงนะคะ ถ้าเขาชนกันเราก็เอาตัวที่ชนเอาออกค่ะ FC สองคู่นี้นะคะ อันนี้ไม่มีชนก็เลยต้องจับทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันงวดที่ 2 ต่อไปนะคะนี่เอา8บวก8นะคะ ก็เป็น 6 ค่ะ บวก9คงที่อีกทีนะคะ ก็เป็น 5 เป็น 4 6 8 ค่ะ มาดูหลักหน่วยนะคะ แล้วก็เอา8บวก8เช่นกันนะคะ ก็เป็น 6 ค่ะ เอา 6 มาบวก5นะคะ ก็เป็น 1 นะคะ FC 1บวก4แต้มนะคะ ก็เป็น 5 เป็น 0 แบบนี้ค่ะ เอา 4 5 6 8 มาตั้งเสร็จแล้วก็พี่ช้างจะจับคู่ ถ้าเขาคล้ายกันแบบนี้พี่ช้างก็จะตัดออกไป 1 ตัวนะคะ ก็จะเหลือแค่ตัวนี้ค่ะ 4 5 6 8 1 0 นะคะ ตัวนี้จะไม่เอานะคะเดี๋ยวพี่ช้างจับคู่แป๊บนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ FC ก็จะจับได้ประมาณ 20 คู่หรือเปล่า ไม่เกิน 21 คู่นะคะ ก็เข้าที่คู่นี้เลยนะคะ ยังไม่ต้องซีเรียสนะ เดี๋ยวเราเอาไปเทียบชนที่เราลงไปก่อนหน้านั้นนะคะ อ่ะทีนี้มาดูงวดที่เพิ่งออกไปนะคะ เอา6บวก6นะคะ เป็นไม่ใช่ขอไปค่ะ เออจะมา6อีกแล้วค่ะ เหมือนงวดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ชอบ8แล้วก็บอกว่าเอา6บวก6นะคะ เอองวดนี้ก็ยังเอา6บวก6สงสัย6ยังจะมีอีกนะพี่ช้างคิดว่าไม่6ก็1เท่านั้นแหละค่ะ อ่ะแล้วก็บวก9นะคะ ก็เป็น15ค่ะ5 4 6 8นะคะ เออแล้วมาตัวหลักหน่วยนะคะ เอา9บวก9นะคะ ก็เป็น8ค่ะ8บวก6นะคะ ก็เป็น4ค่ะ4 8 3นะคะ ทีนี้เราก็เอาตัวนี้มาตั้ง ถ้ามี8 2ตัวนะ เราก็8ไม่ต้องเอามานะ เราเอาแค่ตัวนี้อ๋อ4ก็มี2ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอามาแค่5กับ6นะคะ5 6นะคะ เออถ้าเบิ้ลไม่เกี่ยวกันละนะ ถ้าเราจะจับคู่เบิ้ลแบบนั้นนะมันเยอะเกินไปประมาณ 3 4 10 ตัวเลยนะคะ เพราะมันไม่ไหวแบบนั้นนะคะ FC เราก็เอาแค่ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบเลขเบิ้ลก็จับเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ FC ส่วนนี้เดี๋ยวพี่ช้างก็จะลองจับดูอ่ะส่วนงวดที่เพิ่งออกไปนะคะ เขามีแค่ประมาณ4ตัว5ตัวเนาะเราก็จับคู่ได้ประมาณ9ชุดเองนะคะ FC ก็เข้าที่คู่นี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูงวดที่จะออกนี้นะคะ ถ้าเขามีน้อยนะคะ เราก็จับคู่ได้น้อยตัวนะคะทีนี้มาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะคะ หน้าคอหนึ่งนะคะ FC ตัวนี้หน้าคอหนึ่งนะคะ3บวก3นะคะก็เป็น6ค่ะบวก9นะคะ5 4 6 8ค่ะ5บวก5ก็เป็น0ค่ะบวก1ก็เป็น1นะคะ1ค่ะ50นะงวดนี้นะ5ก็ชนกัน เพราะฉะนั้นเราก็เอาออก1ตัวนะคะ เอาออก1ตัวก็มี4มี6มี8นะคะ ที่เราเอามาจับคู่นี้นะคะอ่ะจับคู่ก่อนนะคะ แต่ถ้า FC จะเอาเลขเบิ้ลนะคะ FC ก็ลองจับดูนะคะ แต่ถ้าพี่ช้างจับทั้งหมดมันจะเยอะเกินไปนะคะ ประมาณ 34 ชุด หรือเปล่าน่าจะนะคะ ประมาณ 3 4 3 5 คู่นะคะ มันเยอะเกินไปมันไม่มีพื้นที่ที่จะวางนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจับอันนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไปเทียบชนกับในสูตรนั้นนะคะอ่ะสูตรอันนี้นะ FC พี่ช้างดูแล้วนะคะ รู้สึกว่าเขาจะชนกันที่ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่3นะคะ ส่วนอันนี้เป็นสูตรที่2นะคะพี่ช้างก็เลยเอามาเทียบชนแบบนี้นะคะ ในนี้นะเขาจะชนกันที่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ เฉพาะในสูตรที่2กับสูตรที่3นะคะ ทีนี้เรามาดูกันสูตรที่3นะคะ ว่าจะชนกันกี่ตัวนะคะ สูตรที่3นะคะเขาก็จะชนกันที่ตัวนี้เนาะ อันนี้1ตัวนะคะ ถ้าสูตรที่3นะคะ แล้วก็มา อันนี้อีกหนึ่งตัวนะคะ สูตรที่ 3 นะคะ มี 2 ตัวเนาะ 1 2 นะ นี้ก็ชนกับสูตรที่ 2 นะคะ แต่ส่วนตัวนี้พี่ช้างก็คิดว่าถ้าเขาชนกันที่มี 7 มี 1 มี 5 มี 6 นะ พี่ช้างก็เลยเอามาเขียนไว้เองนะคะ อ่ะ เขียนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เขียนให้เรียบร้อยแล้ว นี่ที่ชนกันนะคะ ใน 3 สูตรนั้นนะคะ ส่วนอันนี้ที่พี่ช้างสงสัยว่าอีกสูตรค่ะ ที่ 1 กับที่ 2 ค่ะ ที่เราเอามาชนกัน เขาไม่ชนกัน เขาชนกันแค่ 2 ตัวเองนะคะ ชนกันที่ 67 หรือ 17 หรือ 15 เท่านั้นเอง พี่ช้างก็เลยเอาที่มันติด 67 หรือ 17 นะคะ 15 ในนี้ก็มีแล้วนะคะ FC ก็ลองเอา capture ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนะ เดี๋ยวพี่ช้างจะเอาสองตัวล่างนะคะ ตัวเน้นๆนะคะ ประมาณ 4 ชุดเองนะคะ จะเอามานำเสนอให้ FC นะคะ ส่วนนี้ก็ capture ไว้ก่อนนะคะ ที่ชนกันนะคะ กับเผื่อบ้างนะคะ อันนี้สูตรที่ 3 เดี๋ยวเอาให้ดูย้อนหลังนิดหนึ่งนะ ถ้าเราจับคู่แบบนี้เขาอาจจะเยอะนะคะ เราก็ต้องเอามาเทียบชนนะคะ ถ้าไม่เทียบชนนะเยอะเกินไปนะคะ สูตรที่ 3 นะคะ เขาก็มาแนวกลางนะคะ นี้งวดที่ 2 ก็ยังมาแนวนี้อยู่แนวล่างๆนะคะ งวดที่ 3 เข้าไปด้านบนนะคะ ถ้างวดนี้นะคะ ถ้าแบบนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะ FC น่าสนใจอยู่ เดี๋ยวเราค่อยไปเทียบชนกับสูตรอื่นๆกันนะคะ เอาละหลายสูตรเอามาเทียบชนกันนะคะ เราก็จะได้ตัวเน้นๆกันนะคะ FC นะ เดี๋ยวเรามาตามกันอีกสูตรที่สองตัวล่างเน้นๆนะคะ FC นะ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ